แคลเซียมไนเตรทกับแคลเซียมคลอไรด์ต่างกันอย่างไร แคลเซียมไนเตรทและแคลเซียมคลอไรด์นะครับต่างกันที่องค์ประกอบทางเคมีและผลกระทบต่อพืช ซึ่งปุ๋ยแคลเซียมไนเตรทนะครับจะมีไนโตรเจนที่จะช่วยในการเร่งการแตกยอดแตกใบอ่อน กระตุ้นการแตกรากเร่งการเจริญเติบโต และก็ธาตุแคลเซียมนะครับที่มีประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตของพืช โดยเฉพาะการสร้างเซลล์และการพัฒนาของผนังเซลล์นะครับทำให้ผนังเซลล์แข็งแรงทนทานต่อโรคและก็แมลงศัตรูพืชช่วยให้ผนังเซลล์ส่วนปลายรากปลายยอดแข็งแรง ซึ่งปุ๋ยแคลเซียมไนเตรทนะครับพืชสามารถดูดซึมไปใช้ได้ทันที โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการแปรรูปจากยูเรียเป็นแอมโมเนียมเหมือนกับปุ๋ยยูเรีย ซึ่งจะนิยมใช้ในระยะฟื้นต้นหลังเก็บเกี่ยว ในสภาวะที่พืชต้นโทรมหรือบำรุงต้นในระยะแรกการเจริญเติบโต เช่นทุเรียนเล็กที่ต้องการบำรุง หรือกระตุ้นการเจริญเติบโต เพราะมีไนโตรเจนที่จะช่วยในการกระตุ้นการแตกใบอ่อน กระตุ้นระบบรากสองนะครับจะเป็นแคลเซียมคลอไรด์ที่ประกอบไปด้วยธาตุแคลเซียมและก็คลอรีนหรือว่าคลอไรด์นะครับผมซึ่งแคลเซียมนะครับจะมีส่วนประกอบสำคัญของผนังเซลล์จะช่วยให้พืชมีความแข็งแรงทนทานต่อโรคและก็แมลงศัตรูพืช ยืดอายุการเก็บเกี่ยวเสริมสร้างระบบรากนะครับสำหรับคลอรีนนะครับเป็นหนึ่งในธาตุอาหารที่อยู่ในกลุ่มของจุลธาตุมีบทบาทเกี่ยวกับฮอร์โมนพืช ถ้าหากพืชขาดคลอรีนจะทำให้พืชเหี่ยวง่ายใบสีซีดสำหรับแคลเซียมคลอไรด์นะครับเหมาะสำหรับพืชทุกระยะเพราะว่าจะช่วยให้ผนังเซลล์แข็งแรงทนทานต่อโรคแมลงยิ่งในช่วงติดดอกออกผลนะครับจะช่วยส่งเสริมให้ผนังเซลล์แข็งแรงช่วยให้ขั้วดอกขั้วผลแข็งแรงไม่หลุดร่วงง่ายและไม่ทำให้แตกใบอ่อนในระยะติดดอกติดผลอ่อนเพราะไม่มีธาตุไนโตรเจนนะครับ